สวัสดีครับ อยู่กับเซิร์ฟ Minecraft FizzyClub ครับ อยู่กับแอดโมครับ วันนี้อยู่กับกิจกรรม กิจกรรม เอ่อ เขาวงกตครับ เป็นเขาวงกตแบบมีทางออกนะครับ ไม่ใช่เขาวงกตแบบหาของนะครับ คือเข้าทางนึงแล้วก็หาทางออกให้เจอนะครับ วันนี้ เปิดให้เข้ากันไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าว่าจะเป็นยังไงครับ เมื่อกี้มีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มากันเร็วๆ มากันที่ปราสาทน้อยตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่านนะครับ ให้เก็บของใส่กล่อง Ender ให้หมดครับ กดป้ายแล้วมันจะลบของนะครับ เก็บของให้หมดครับ นี่ครับ อย่างแม็กห้าสิบสองนี่เขาเก็บของเรียบร้อยครับ ทำถูกแล้วครับ เก็บของให้หมดครับ ก่อนกดป้าย ไปครับ เข้าเลย เข้าเลย จะปิดประตูแล้วครับ มากันเยอะแล้วครับ ยังจะมีแบบเหลือๆ วิ่งกันมาที่หลังครับ เอาไปไหมเนี่ย ใครครับเนี่ย เอ็ม เอ็ม ครับ เหมือนเขาจะไม่มาครับ อ่ะเดี๋ยวปิดประตูแล้วครับ ปิดตรงนี้ด้วย อ่ะ ไม่ไปใช่ไหมครับ จะได้ส่งกลับครับ แม็กห้าสองบอกไม่ไปครับ เรากดป้ายไปมันจะลบของครับ เตรียมตัวครับ หายตัวแป๊บหนึ่งครับ อื้อหือ คนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะมากครับ นี่ครับ มันจะเปิดมาแล้วมันก็จะเข้ามาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกสีครับ จะไปสีไหน อ้าว โห เดี๋ยวก็มีคนตกตายซะมั้งครับนี่ ปิดทางให้ครับ เดี๋ยวตกตายครับ มากันแล้วครับ โอ้โห เอาครับ มาต่อกันครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดครับ ตอนนี้ขึ้นกันมาได้แล้วครับ หาทางออกจากเขาวงกตนี้นะครับ จุดคือ จุดคือนะครับ สตาร์ทตรงนี้ครับ ประมาณแถวนี้นะครับ แล้วให้ไปหาทางออกนะครับ ทางออกอยู่ประมาณแถวนี้ครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ ดูซิจะมีใครมาได้ไหมครับ ตอนนี้ มาดูครับ เหมือนจะมี วูลาด้าครับ มาไกลครับ แต่ตันครับ มาไกลแต่ทางตันครับ ดาอะไรเนี่ย ดาซ่าครับ ดาซ่า ดาซ่า เอ๊ะ ทางไหนนะ แอดก็ไม่ได้เล่นครับ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับ ทางไหนก็ไม่รู้ครับ แต่สามารถ สามารถ เอ่อ เข้าเส้นชัยได้ ยี่สิบ คนครับ แจกของครับ รีซูเม่ครับ ตันครับ เอา นี่ก็ตัน เอา งงครับ งงครับ มีปวดหัวแน่นอนครับ ยี่สิบ คนที่จะเข้าเส้นชัยจะมีใครเข้าได้บ้างครับ โอลาด้ากับทูช็อปครับ เฮ้ย ตามกูมา เฮ้ย เฮ้ย ตามกูมา ตามกูมา เอาหาเอ้ย ตัน ครับ <laughs> งงครับ ไม่รู้ครับว่าทางไหนครับ แอดก็งงโคตรๆครับ อันนี้ครับ เกียรติวัฒน์เดินมา เอ้า ตัน เฮ้ย ทำไมแม่งตันหมดเลยวะ เฮ้ย งงครับว่าตันกันยังไงครับ ทางออกอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวใบ้ให้ครับ นี่ครับ ลงไปข้างล่างครับ ทางออก แอดทำแบบว่าเป็นจุดบอกใบ้ครับว่าทางออกอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับทางออกครับ เดี๋ยวเดินเลยกันครับ ถ้าเราเห็นทางออกเหลืองๆอย่างนี้ ใช่เลยครับ ทางออกเหลืองๆนี้ใช่เลยครับ ดูครับว่าจะมีใครมาได้ไหมครับ ยังตันกันอยู่แถวนี้อยู่เลยครับ จะมีใครรู้ไหม แอดก็ไม่รู้ครับว่าทางไหนครับ โห ดูครับมาตันกันอยู่แถวนี้เพียบเลยครับ โอ้โห จะมีคนผ่านไหมครับ ยี่สิบคนครับ ยี่สิบคนครับ คนที่อยู่จุดเริ่มต้นนี่ก็เยอะครับ อ๋อ อะไรกันครับเนี่ย ติด ติดกันอยู่ตรงจุดเริ่มต้นอยู่ครับ ยังไม่ไปไหนกันเลยครับ บางคนยังตั้ง ยังตั้งสมาธิไม่ได้ครับ บางคนก็ขยับออกมาหน่อยนึงครับ ตันทั้งนั้นครับทางนี้ โอ้โห ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย นี่ก็ทางตันครับ ค็อกเทลบอกเจอแล้วครับ ยังไม่มีใครเข้าเขตแถบนี้เลยครับ ยังไม่มีใครเข้าเขตแถวนี้เลยนะครับ ยากมากครับ ทำเป็นเล่นไปครับ โคตรยากครับ อะไรวะเนี่ย โห ตันกันหมดครับ เริ่มปวดหัวแล้วครับ ไมฮอนบอกกูยืนงงแป๊บนึง ขอกินยาพาราแป๊บนึง โอ้โห ปวดหัวตึ๊บเลยครับ ปวดหัวตึ๊บเลยครับ เดินวนกันไป <laughs> วนกันมา วนกันมา วนกันไปครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แบบ ที่แบบว่ามีคนแบบ ถึงจุดดีกว่าครับ ถึงเข้าแบบว่าใกล้เคียงเส้นชัยที่สุดดีกว่าครับ อันนี้คงอีกนานครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนนั้นนะครับ มาแล้วครับ เหมือนจะมีคนใกล้เคียงครับ มีวาเลนไทน์กับ กับใครครับเนี่ย เนม่าลีโออะไรเนี่ยครับ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงสุดๆครับ ทางออกอยู่ตรงนี้ครับ ทางออกอยู่ตรงนี้ วาเลนไทน์ ฮัลโหล โอ้โห เนม่า เนม่า เฮ้ย เนม่าจะถูกแล้ว ข้างหลัง เลี้ยวซ้าย เนม่า โอ้ย ไม่ใช่ทางนั้น เนม่า วาเลนไทน์ เลี้ยวซ้าย ไปแล้วครับ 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 เอาเลยเลย เลย เอาไปอย่าไปทางนั้น กลับมา กลับมา ถั่วต้ม เนม่าครับ โอ้โห ที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งครับ เนม่า วาเลนไทน์ที่สองครับผม วาเลนไทน์ อ้าว ป้ายหายครับ ป้ายหาย อ๋อ รับไปแล้วครับ ที่สองก็รับไปแล้วครับ กลับเลยครับ ได้ของแล้วกลับเลยครับผม ที่หนึ่งกับที่สองครับ รับกันแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห เนม่าครับ เหลือที่สามครับตอนนี้ เดี๋ยวรอที่สามมาครับ แอดเปิดครับ สปาวเลยครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่รอที่สามครับ เฮ้ย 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 student เฮ้ย เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวจ้า ที่สามครับ student ครับ โอ้โห เริ่มมีผู้บรรลุแล้วครับ เห็นทางธรรมครับ ก็คือแอดใบ้ไปนะครับว่า ว่า ให้เดินทางสายกลางครับ โอ้โห มีคนเดินทางถูกครับ สามคนแล้วครับ เก่งมากครับ เดี๋ยวที่สี่กำลังจะมาไหม กำลังจะมาไหมครับ ที่สี่ใครนะ ดาซ่า ดาซ่าใกล้เคียงครับ นี่ครับ คนที่ใกล้เคียงครับ อะไรเนี่ย โมซาซาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ มอซาซาครับ ใครจะรู้ครับว่าอยู่ตรงนี้ครับ สามคนครับ ผ่านไปแล้วครับ รับกันไปน่าจะเป็นหมื่นอยู่ครับ เห็นถือแบงค์หมื่นแล้วก็ของอีกเยอะครับ แจกเยอะอยู่ครับ แจกเยอะอยู่นะครับ จะมีใครเจอไหม เริ่มเวียนหัวกันแล้วครับ ไม่ใช่ทางนั้น ฟูออริโอ เลี้ยวกลับครับ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง ไม่ใช่ เลี้ยวกลับ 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 มันไม่ใช่ ต้องมาทางไหนครับ แอดดูแอดก็งงครับ จะมีใครเจอไหมครับวันนี้ ผ่านไปแล้วสามคนนะครับ ต้องมาแถวแถวเส้นนี้นะครับ ยังไม่มีใครมาเส้นนี้เลยครับ งงเงินครับ ใครครับเนี่ย บันนี่ สตีฟ I love you ครับ โอ้โห แต่ละคนครับ พยายามกันทุกคนครับ พยายามกันทุกคนครับ ต้อง ต้องนับถือใจครับ โอ้โห พยายามกันมากครับ สามคนที่เข้าไป สามคนแรกนั้นแบบเก่งมากครับ เก่งมากครับ โอ้โห แบบ นี่ครับ เอ๊ะ มันไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า ต้องมาแถวแถว แถวแถวเส้นนี้ครับ อืมหืม มันยากเหมือนกันครับ เส้นนี้เลยครับ เส้นนี้ครับ ย้อนกลับครับ ฟูออดิโอ เข้าผิดทางแล้วก็ต้องย้อนออกมาครับ มันยากตรงนี้แหละครับ โอ้โห ยังมีบางคนหลงกันอยู่แถวนี้อยู่เลยครับ ยังมีบางคนหลงอยู่เลยครับ น่าสงสารมากครับ ดูครับ สาธุ สาธุครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เขาไหว้อะไรกันครับแถวนี้ สาธุ สาธุครับ น่าจะมีพลังงานบางอย่างครับ อยู่แถวนี้ครับ นี่ครับ อาจจะเป็นโค้งร้อยศพหรืออะไรครับ หรืออาจจะมีศาลเจ้าที่ตั้งไว้แถวนั้นนะครับ วีวีครับ เล่นของแล้วครับ ตอนนี้อาจจะให้คุณริวจิตสัมผัสมาช่วยครับ หาทางออกให้นะครับ วีวีครับเล่นของแล้วครับไม่รู้ออกทางไหนกูเล่นของแล้วกัน งงครับตอนนี้ นี่ครับเข้ามาทางนี้ผิดหมดครับ โอ้โหจะมีใครรู้ไหมครับเนี่ย นี่ครับต้องเลี้ยวทางนี้ ต้องเลี้ยวซ้ายครับ ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินมาตามนี้ครับ ต้องเลี้ยวซ้ายมาครับ อือหือเนี่ยทางไคลแม็กซ์เลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับฟอร์ด ฟอร์ด ฟอร์ด ฟอร์ดไม่ใช่ทางนั้นฟอร์ดเลี้ยวซ้ายฟอร์ดถั่วต้มไปแล้วครับเลี้ยวขวาไม่ใช่ทางนั้นฟอร์ด ไม่ใช่ทางนั้นกลับมาเลี้ยวซ้ายไปถั่วต้มไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ให้กำลังใจสุดๆไม่ใช่ ไม่ใช่ กลับมากลับมาตามติดชีวิตฟอร์ดทางไหนวะกูงงแล้วเนี่ยเอ้ย เดินตรงไปเดินตรงอย่าเลี้ยวขวานะเดินตรงนะ อย่าเลี้ยวขวานั่นมันทางเดิม เออทางนี้แหละไปแล้วครับฟอร์ดครับ ยืนงงครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ายืนหยุดยืนทำไมครับมึนครับเวียนหัวครับคนเล่นเวียนหัวมาเลี้ยวกลับมาฟอร์ดเกือบเกือบใช่นั่นแหละเกือบใช่แล้ว เองมาถูกแล้วฟอร์ดกลับมา กลับมาสิ กลับมาแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนั่นครับโอ้โหเข้าผิดผิดถูกถูกรู้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ กลับมา <laughs> กลับมาฟอร์ดกลับมา เรามาตามติดชีวิตฟอร์ดครับจะได้ที่สี่ไหมครับ จะได้ที่สี่ไหมฟอร์ดเร็วให้กำลังใจสุดๆเลี้ยวขวาฟอร์ดเลยฟอร์ดเฮ้ยทางเดิมฟอร์ดเฮ้ยเฮ้ยนี่ทางเดิมปะวะ มันงงครับแอนเข้าใจครับว่ามันงงครับว่ากูผ่านมาหรือยังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันงงครับโอ้โห ไม่ใช่เลี้ยวทางนี้ดีทางนี้ทางนี้ทางนี้ฟอร์ด นี่ครับ หลงครับ ฟอร์ดบอกกูหลงแล้วฟอร์ดบอกกูหลงแล้วเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฟอร์ดฟอร์ดเข้าสองรอบแล้วนะลูกตรงนั้นนะลูกฟอร์ดกลับมาลูก กลับมา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ถั่วต้มครับไปแล้วครับ มีสิทธิ์ครับฟอร์ดมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เดินตรงไปอย่าเลี้ยวเดินเอ้ยถั่วต้มโอ้โห ลุ้นอย่างก็แบบว่ามวยครับผม ไปแล้วครับเดินตรงมาครับป้ายที่สี่ โอ้โหเจอแล้วครับฟอร์ดครับที่สี่ครับ ฟอร์ดได้ที่สี่ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย I love I love you เอ บี ซี I love you กับ The อะไรครับนั่นอะ The Van ครับ The Van หนึ่งครับ เกือบจะถูกแล้วไม่ต้องทุบ เดินย้อนกลับมา เดินตรงไป อย่าเลี้ยว เออ I love you ทำถูก I love you ทำถูก ทำถูกครับ I love you ครับที่ห้าครับ อยู่ในมือครับที่ห้าอยู่ในมือครับ I love you โอ้โห เอาไม่มีใครทุบให้ I love you เรียบร้อยครับ I love you ครับที่ห้าไปแล้วครับ เมื่อกี้ครับ The Van ครับ มากับ I love you กันอยู่หลัดๆครับ I love you มัน เฮ้ย มันไปได้ยังไงวะ เฮ้ย ก็มากับกูนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะ หรือว่ามันหายตัวได้นะ มันออกดาบบิงหรือเปล่าวะ เอ๊ะ ไปยังไงวะ เอ๊ะ หรือจะทางนี้ อ่า หรือจะเลี้ยวซ้าย เอ๊ะ หรือจะเลี้ยวขวาดี เลี้ยวขวาก็ผิดนะสิ เออ กลับมากลับมากลับมา กลับมากลับมา กลับมากลับมา เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เห็นแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เร็วสิแวน เร็วสิ กลับมา โอ้โห ลุ้น ลุ้นแวนสุดๆครับ แวนกลับมา กลับมา เอ้า ไมฮอน ไมฮอนทำถูกแล้ว ทำถูกแล้ว ทำถูกแล้ว เอา ทำถูกแล้ว ไมฮอน ทำไมเล่า โอ้โห เนี่ยครับ ทำถูกแล้วครับ อยู่แค่เอื้อมครับ อยู่แค่เอื้อมจริงๆครับ อืม ไมฮอนก็เดอะแวนครับ อยู่แค่เอื้อมครับ แต่ไม่ยอมไปครับ เสียใจมากครับ โห มีคนมากันเยอะครับ เดอะแวนเลี้ยวซ้ายเถอะ ขอร้องล่ะ เขาก็บอกอยู่ว่าขวาร้ายซ้ายดี เออ เองก็เลี้ยวแต่ขวา กลับมา กลับมา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายได้โปรด ถั่วต้มครับ ไป ไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ไม่ใช่ทางนั้น ไม่ใช่ทางนั้น อยู่ตรงนี้ กลับมา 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 โอ้โห นั่นแหละ ถั่วต้มครับผม ไปแล้วครับ เดอะแวนครับ เดอะแวนครับ อันดับหกครับ อันดับหกกดครับ เรียบร้อยครับ เดอะแวน อันดับหกครับ อุ้ย เดอะแวน อันดับหกครับ เดี๋ยวเรามาดูครับที่เจ็ดจะเป็นใครครับ ที่เจ็ดจะเป็นใครใครครับเนี่ยใกล้เคียงสุดครับโดเรมอน เอ็กซ์ ดี โดโดเรมอนไปไหนเดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อนเลี้ยวซ้ายอึ๊บอึ๊บเลี้ยวซ้าย อึ๊บเรียบร้อย มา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 นี่ครับอันนี้คือ ยืนเฉยๆนี่ไม่ใช่ทำอะไรครับดมยาดมอยู่ครับเวียนหัวครับ ไม่ใช่ เลี้ยวมาหน่อยนึงโดเรมอนถั่วต้มครับมาแล้วครับ เดินลงไปเรียบร้อยครับโดเรมอน เฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ย มันใช่ป่าวะเนี่ย ถูกแล้วโดเรมอนโอ้โห ไม่ใช่โดเรมอนกลับมาโดเรมอน โดเรมอนเป็นคนแรกครับที่ลงมาแล้วไม่เอาของครับแบบอยากให้เพื่อนๆได้ของกันไปครับอันนี้คือเป็นความดีนะครับแบบว่า เออ แบบ เฮ้ยมันใช่ทางออกเหรอวะ ไม่ใช่ป่าวะ เอ๊ะ แต่กูก็ว่าน่าจะเป็นทางออกนะเว้ย เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวเดินลงไปดูใหม่ดิ มัน เฮ้ยใช่ดิโอ้โหกูมาถูกเหรอวะเนี่ยนี่ไงกูเกือบอดแล้ว <laughs> เกือบอดแล้วครับโดเรมอนครับโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยครับ ให้ยี่สิบคนนะครับอ้าวใครครับน่ะ ใครครับโพอะไรภูอะไรเนี่ยครับ ภูแปดแปดศูนย์ครับ ภูแปดแปดศูนย์ครับที่แปดครับที่แปดครับโอ้โห ที่แปดครับได้ไปแล้วครับภูแปดแปดศูนย์ครับ I love you กับ The Van The Van เข้าไปยังวะครับงงครับ ตอนนี้เฮ้ย ผิดครับไม่ใช่ครับ ทางที่ Full Audio อยู่นี่โอ้โห Full Audio นี่อยู่ตรงนี้นานมากแล้วครับ มันเกือบจะใช่ครับแต่มันไม่ใช่ครับ มันต้องมาเส้นนี้ครับ มันต้องมาเส้นซ้ายมือครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ยืนดมยาดมกันเป็นแถวๆครับอันนี้คือเวียนหัวสุดๆครับน่าจะพับจอไปเปิดเพลงฟังนะครับคือแบบ แบบแม่งไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหจะอ้วกครับ นี่ครับเฮ้ยมีคนมาครับ มีคนมา ใครครับรีซูเม่ รีซูเม่เห็นก็อยู่หลัดๆมาแล้วครับโอ้โหอันดับเก้าครับคือแต่ละอันดับไม่ต้องน้อยใจครับของเท่ากันครับ ขอให้ผ่านครับ ผ่านไวผ่านช้าไม่เป็นไรครับขอให้ผ่านครับ รีซูเม่ทำได้ครับ ตั้งสติครับ กินยาพาราไปสองเม็ดเสร็จแล้วก็ดมยาดมไปครับ ทาพิมเสนอะไรเรียบร้อยครับ ก็มาตั้งสติได้ครับ นี่ครับ ใครครับเนี่ย บอนนี่ บอนนี่เซเว่นครับ บอนนี่เซเว่น เฮ้ย ทางไหนวะ เอ๊ะ นี่ครับ จะมีคน จะมีคนเลี้ยวทางนี้ก่อนตลอดครับ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่วะ กูว่าไม่ใช่นะ เอ๊ะ หรือว่าจะใช่วะ ยาวนะ ไปทางนั้นอะ ยาวเลยนะ หาทางกลับไม่เจอนะ เออ กลับก่อน กลับก่อน เออ <laughs> โอ้ย ลุ้นแทนครับ ลุ้นแทน เอ๊ะ กูเลี้ยวทางไหนวะ ทางนี้กูมายังวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เหมือนจะ เหมือนจะมาแล้วหรือเปล่า เอ้ย เหมือนจะมาแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ถ้าเดินเลย ไม่ เอ๊ะ ทางนี้ ไม่เดิน เอ๊ะ ยังไง โอ้โห ทางมันอยู่แค่นี้ครับ นี่ เลย เลย เลยจ้า พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เลยกลับมา ไม่เห็นจริงๆครับ ดูครับ เออ บอนนี่ โอ้โห เกือบจะอดครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อันดับที่สิบครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ไปแล้วครับ อันดับที่สิบ เรามาดูกันครับ อันดับที่สิบเอ็ด สิบสอง โห มีคนใกล้เคียงเยอะมากครับ ตอนนี้ ใครครับเนี่ย ทีม ทีมครับกับ โอ้โห ใกล้เคียงเยอะครับ ใกล้เคียงเยอะครับ ตอนนี้ มีสิทธิ์จะครบ ยี่สิบ คนเร็วๆนี้ครับ ทีม ทีม ไม่ใช่ทางนั้น ไมฮอนครับ จากที่มาครั้งแรกครับ แล้วก็เดินย้อนกลับไปครับ นี่ครับ ไมฮอน เห็นแวบๆ ใช่เลยครับ ไมฮอนครับ โอ้โห ไมฮอน ไมฮอนไปแล้วครับ เอ๊ะ ทางไหนวะ มันมองไม่เห็นครับว่าอยู่ทางไหนครับ ทางนี้ไมฮอน ทางนี้ ถูกต้องครับ ไมฮอนทำถูกครับ เฮ้ย มีคนลงมาอีกครับ ทีมครับ เซจังโกะครับ เร็ว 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 เรียบร้อยครับ ทีม ทีมอีกป้ายหนึ่ง ถั่วต้มไปแล้วครับ ตอนนี้อันดับที่สิบสามครับ เหลืออีกเจ็ดอันดับเท่านั้น เจ็ดคนเท่านั้น ไมโซโลครับ ไมโซโล เอ้ย ไมอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ชัยวัฒน์ครับ โอ้โห มากันถูกหมดแล้วครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ไม่ใช่ครับ มาตรงที่มีป้ายครับ มาตรงนี้ครับ เดินตรงมาครับ มาตรงนี้ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ เออ วิ่งมา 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 ถูกแล้ว วิ่งมาครับ อันดับที่สิบสี่ครับ อันดับที่สิบสี่ครับ เรามาดูอันดับอีกหกอันดับสุดท้ายครับ โห ยังจะมี เหลืออีกห้านาทีเท่านั้นครับ แอดเกตบอกมาครับ อีกห้านาทีเท่านั้น จริงๆต่อเวลาเพิ่มให้อีก ต่อเวลาเพิ่มให้อีกยี่สิบนาทีไปแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ฉายา killer คนนี้ครับ ไม่ไหวครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แค่เดินย้อนกลับมาตรงนี้ครับ ก็จะผ่านแล้วครับ น่าเสียดายมากครับ ขอลาไปก่อนครับ โอ้โห เสียดายแทนเลยครับ ฉายา killer ของเซิร์ฟครับ อีกห้านาทีสุดท้ายครับ จะมีใครมาครับ เดินมาครับ ให้กำลังใจครับ V อะไรครับ vivo ครับ vivo ครับ vivo ครับ โอ้โห เฮ้ย ถูกต้องครับ ใครครับเนี่ย มาสมาสเคิลอะไรเนี่ยครับ กลับมา มากลับมาครับ กลับมาครับ กลับมาครับ ถูกต้องครับ ไปแล้วครับ วิ่งครับ เหมือนรู้มาก่อนครับ ว่าอยู่ทางนี้ อันดับสิบห้าครับ นี่ครับ ไม ไมโซโซ อะไรนี้ครับ ไมโซโซ ครับ ไมโซโซ มาครับ อันดับที่สิบหก อันดับสิบหก ขยับมา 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 ถูกต้องครับ อีกประมาณ น่าจะสัก สองสาม นาทีครับ สองสาม นาทีสุดท้ายครับ สองสาม นาทีสุดท้ายเท่านั้น โอ้โห จะมีใครรู้ไหมครับ สงสารทุกคนครับที่ไม่ได้ครับ บางคนครับมีสี่สิบอย่างนี้ครับ ยังไม่รู้ครับ ยังเดินหลงกันอยู่ครับ บี วี บี ครับ แอมสกายครับ โอ้โห ยังแบบ ยังพยายามอยู่ครับ แต่มันหลงครับ นี่ครับ ที่แบบ ที่แบบ น่าสงสารที่สุดครับ รีซิซ่า อะไรเนี่ยครับ ยัง ยังไม่ไปไหนครับ ยังอยู่แถวแถวจุดสตาร์ทอยู่เลยครับ เนี่ยครับ แอสเซวิ่ง อะไรอย่างงี้ครับ ยังอยู่แถวจุดสตาร์ทอยู่เลยครับ ยังออกมาไม่ได้ครับ โอ้โห น่าจะเวียนหัวครับ น่าจะเวียนหัวครับ เหลืออีกกี่นาทีครับ อีกสองนาทีสุดท้ายครับ โอ้โห อีกสองนาทีสุดท้าย โอ้เวียนหัวแล้วครับ อยากให้ผ่านทุกคนครับ เฮ้ย มีสิทธิ์ครับ คนนี้ครับ มีสิทธิ์ครับ รีบแล้วครับ รีบแล้ว เหลือสองนาที กูไม่รีรอแล้ว วิ่งมา เลยมา เลยมา ไม่ใช่ ให้เลยมาก่อน นี่ครับ ป้ายชี้ตรงนี้ครับ แต่ดันไปตรงนู้นครับ เดินกลับมา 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 โอ้ ไม่ใช่ทางนั้น อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับผม จะปิดแล้วครับ โอ้โห ต่อเวลาให้เยอะอยู่ครับ ต่อเวลาให้เยอะอยู่ครับ ยังไงครับ กลับมาครับ เลี้ยวถูกต้องครับ โอ้โห น่าจะเป็นคนสุดท้ายครับ ที่ได้ของรางวัลไปนะครับ น่าจะเป็นคนสุดท้ายครับ ไปครับ อันดับที่สิบเจ็ดครับ คนออนกันอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย เหมือนจะแหลกๆพอสมควรครับ แปดสิบคนครับ แปดสิบคนครับ น่าจะหมดเวลาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวให้แอดเกตประกาศหมดเวลาครับ หมดเวลาแล้วครับ ให้แอดเกตประกาศหมดเวลาเลยครับ เดี๋ยวปิดทางลงตรงนี้นะครับ ก็ต้องแบบเสียใจกับเพื่อนๆที่ไม่ได้นะครับ เสียใจจริงๆครับ โอ้โห มันไม่ทันแล้วครับ มันไม่ทันแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับกับคนที่มาร่วมสนุกครับ โอ้โห มากันเยอะมากครับ ผ่านกันไปก็เป็นประมาณ สิบเจ็ด คนนะครับ จากที่แอดเกตประกาศมาครับ สิบเจ็ด คนที่ผ่านครับ กับอีกหลายเกินครึ่งครับ ที่ไม่ผ่านแล้วต้องยอม ยอมแพ้ครับ แล้วก็ออกไปนะครับ โอ้โห ก็ขอขอบคุณครับที่มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาให้ได้เล่นอีกแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้แอดโมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ